นก สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอนั่งลงบนเก้าอี้พักของผู้โดยสาร ในสถานีใหญ่ ใจกลางของเมือง กรุงเทพมหานคร หลังจากที่เธอมาส่งลูกจ้าง พนักงานของเธอ กลับบ้านในเทศกาลตรุษจีน ที่ใกล้จะเข้ามาถึงในอีกไม่กี่วันนี้ ลูกจ้างของเธอ ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ชาย เพราะร้านของเธอ งานส่วนใหญ่จะเป็นงานที่หนัก ที่จะต้องยกของและขนของอยู่ตลอดเวลา ลูกจ้างทุกคนของเธอ จะเป็นคนที่เธอคัดเลือกมาเองกับมือ และจะต้องมีรูปร่างหน้าตา และหุ่นที่เธอชอบเท่านั้น เธอถึงจะรับเข้าทำงาน ส่วนเรื่องของค่าแรงนั้น นก สาวใหญ่วัยสี่สิบห้า เขาเป็นนายจ้างที่ใจดี ใจสปอร์ต และเธอมักที่จะมีทิปพิเศษให้กับลูกจ้างอยู่เสมอ จนลูกจ้างของเธอ รู้สึกรัก และชื่นชอบในความมีน้ำใจของเธอ จนไม่คิดที่จะไปทำงานที่อื่นเลย นก เธอกลับมาถึงที่ร้านของเธอแล้ว โดยที่ร้านของเธอ ยังมีลูกจ้างที่ไม่กลับบ้านที่ต่างจังหวัด อีกสองคน ก็คือเอ็มกับศักดิ์ เด็กหนุ่มเอ็มกับศักดิ์เขามีอายุที่ไล่เลี่ยกัน ประมาณราวยี่สิบห้าปี หุ่นล่ำ บึกบึน แข็งแรง กล้ามเนื้อเป็นมัดๆ สมชายชาตรี ดูละมาดแมน สูงใหญ่ ผิวสีแทน ลูกจ้างพนักงานชายหนุ่มในร้านขายส่งเครื่องดื่มของเธอ ทุกคนล้วนแล้วแต่สูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรทั้งนั้น ศักดิ์ เดี๋ยวอาบน้ำแล้วมากินข้าวเย็นกับเจ๊นะ เรียกบอกเอ็มมาด้วย นก เธอบอกกับศักดิ์ พนักงานหนุ่มของเขาออกไปเบาๆครับเจ๊ เด็กหนุ่มลูกจ้าง เขาตอบเธอกลับมา พร้อมกับสบสายตากับเธอแล้วยิ้ม ศักดิ์ เขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะว่านกเอง เขาก็มักที่จะชวนพนักงานลูกจ้างหนุ่มๆของเขา มากินข้าวเย็นด้วยเสมอ ทุกๆคน ต่างก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน มาลิ้มรสชาติ ฝีมือการทำกับข้าวของเธอ อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่า เธออยากที่จะให้ใคร ได้ชิมฝีมือทำกับข้าว ที่แสนอร่อยของเธอ ศักดิ์ กับเอ็ม เขาเดินเข้ามาในบ้านของนก ที่อยู่ที่ด้านหลังของร้าน เข้ามาในชุดเสื้อกล้าม กางเกงบอลที่สบายตัว ในขณะที่นก นั่งรอพวกเขาในเสื้อกล้ามที่รัดรูปสีส้ม และกางเกงขาสั้นสีดำ กลิ่นน้ำหอมของเธอ ที่มีราคาแพงจากต่างประเทศ มันกลบกลิ่นอาหารรสเด็ด ที่เธอทำเอาไว้รอเด็กหนุ่มทั้งสองจนหมด ศักดิ์จ้ะ เดี๋ยวศักดิ์ไปเอาเบียร์ที่หลังร้านมาลังนึงนะ เอ็มก็ไปเอาน้ำแข็ง ในถังแดงๆหลังบ้านแม่นะจ๊ะ นก เธอกล่าวกับเด็กหนุ่มทั้งสองออกไปเบาๆ ถือว่าเราฉลองตรุษจีนกันนะ เต็มที่เลยจ้ะสุดหล่อ นก เธอพูดกับเด็กหนุ่มทั้งสอง ที่นั่งอยู่กับเธอในตอนนี้ อาหารที่รสชาติเผ็ดร้อน จัดจ้าน และเบียร์ ที่ช่วยเพิ่มรสชาติอาหารอีกต่อหนึ่ง มันทำให้อาหารเย็นของพวกเขา ในค่ำคืนนี้ มันอร่อย แซ่บ นัว ถึงใจจริงๆ เวลาผ่านไป นานนับสองชั่วโมง กับความอร่อยอร่อยของอาหาร ที่นก เขาเตรียมมาไว้ให้ สำหรับค่ำคืนนี้ เด็กหนุ่มทั้งคู่ ก็เดินออกมาจากบ้านของเธอ ด้วยความอิ่มหนำสำราญ และดูเหนื่อยล้าเล็กน้อย พวกเขากอดคอกัน แล้วมองหน้า ยิ้มให้กันอย่างเพื่อนที่รู้ใจ